ข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมครับ เพลงดังถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
โอ้โฮดังมาก
ครับ เฟิร์สอนุวัฒน์งานเข้า
ค่ะ
เฟิร์สอนุวัฒน์ซึ่งกำลังเรียกว่าเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงเจ้าของเพลงดังอย่างที่ผมบอกไป ล่าสุดนักร้องหนุ่มคนนี้ได้กระทำการผิดพลาดในชีวิตเป็นอย่างยิ่ง แต่เขาก็บอกว่านี่คือบทเรียนครั้งสำคัญเลยนะ ล่าสุดเขามีการโพสต์คลิปหลุด ลักษณะเป็นคลิป 18 บวก ก็คือเป็นคลิปอนาจาร ลงในสตอรี่ IG ส่วนตัวนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคลิปลับเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหญิงคนหนึ่งนี่นะฮะ ปรากฏว่าไม่กี่นาทีหลังจากที่โพสต์คลิปลงไปปรากฏว่าเหมือนว่าจะรู้ตัวก็เลยลบคลิปออกไป แต่ก็ไม่ทันซะแล้วคุณผู้ชมฮะ
มือแคปเนาะ
ไม่ทันแล้วครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีชาวเน็ตนะครับ แคปเอาไว้ได้ทันนะครับ โดยโซเชียลเนี่ยตอนนี้ร้อนระอุ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กคำว่าเฟิร์สอนุวัฒน์จนกลายเป็นพุ่งเป็นอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับนี่นะฮะ ล่าสุดต่อมาเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษยอมรับต่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำลงไปใน Twitter ส่วนตัวโดยระบุข้อความบอกว่า จากกรณีที่ IG Story ของผมเนี่ย ได้มีการลงคลิปนะฮะผมยอมรับผิดยอมขอโทษทุกคนอย่างที่สุดครับผมลงคลิปวิดีโอด้วยความผิดพลาดขาดความรอบคอบก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลในวิดีโอเป็นอย่างมากทั้งหมดนี้เป็นความผิดของผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ หลังจากนั้นก็มีการโพสต์ใน Twitter เพิ่มเติมอีกบอกว่า หลังเกิดเหตุผมได้พูดคุยกับผู้เสียหายในวิดีโอเพื่อขอโทษและรับผิดชอบในทุกกรณีนะครับ ต่อมา หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากนะครับปรากฏว่าทางเพจ เฟซบุ๊ค ของค่ายเพลงต้นสังกัดของเฟิร์สอนุวัฒน์ก็ได้ออกมาระบุชี้แจงนะครับบอกว่าทางค่ายได้มีการสั่งพักงานเฟิร์สพร้อมกับงดโปรโมททุกอย่างที่เกี่ยวกับเฟิร์สอย่างไม่มีกำหนด ทางค่ายและเฟิร์สติดต่อไปหาผู้เสียหายเพื่อแสดงความรับผิดชอบในทุกกรณีโดยผู้เสียหายรับทราบถึงความผิดพลาดและความไม่เจตนาของเฟิร์ส แต่หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่ไปขุดเรื่องที่เฟิร์สเนี่ยเคยได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่น จากงาน Thailand Master Youth เมื่อวันที่ 3 เมษายน 64 ที่ผ่านมา แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่านี่หรือพฤติกรรมของผู้ที่เพิ่งจะได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นของชาติ นี่นะครับ
อืม
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมอีกนะครับบอกว่า ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมามีคนคอยสนับสนุนและผลักดันเขาเนี่ยมาตั้งแต่ต้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้หญิงในคลิปที่เจ้าตัวยอมรับบอกว่าเป็นคนที่คบกันมานานถึง 3 ปีแต่ไม่ได้เปิดเผยให้สังคมได้รับรู้ส่วนใหญ่จะพูดถึงแค่ตอนที่ไลฟ์ผ่าน IG ส่วนตัวเท่านั้น ส่วนคลิปที่หลุดออกไปนั้นยอมรับบอกว่าได้คุยกับฝ่ายผู้เสียหายยินยอมที่จะเก็บโมเมนต์ของทั้งสองไว้โดยใช้ฟิลเตอร์ IG Story บันทึกแต่เกิดผิดพลาดกดโพสต์ลงไป
อื
โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับจนมีคนใกล้ตัวเนี่ยโทรมาถามจึงรีบลบทิ้งทันทีทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเฟิร์สยอมรับบอกว่าเป็นความผิดพลาดของเขาคนเดียว รู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจอีกทั้งตอนนี้ฝ่ายหญิงก็ถูกโจมตีจากการกระทำของเฟิร์สอย่างหนักหน่วง เขาจึงต้องออกมาโพสต์ชี้แจงความจริงเพราะรู้สึกไม่แฟร์ต่อฝ่ายหญิงจึงอยากให้ทุกคนนะขอร้องว่าไม่แชร์คลิปหรือพูดในเชิงที่สร้างความเสียหายต่อฝ่ายหญิง ขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับบางส่วนที่ออกมาแสดงความเห็นให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับส่วนใหญ่ก็บอกว่าให้กำลังใจสู้ๆเก็บเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นไว้เป็นบทเรียน นะแล้วก็มีแฟนคลับบอกว่าจะคอยสนับสนุนในเรื่องที่ดีของเฟิร์สต่อไปอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ
พอแฟนคลับออกมาปกป้องแบบนี้อีกส่วนที่มองว่าแหมมันไม่ควรที่จะลั่นแบบนี้นะคะ ก็ออกมาว่าแฟนคลับอีกทอดหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ร้อนจริงๆคุณผู้ชมสำหรับประเด็นนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็มีการพูดออกมาหลากหลายตั้งแต่คลิปที่โผล่ออกมาแล้วเขาก็ capture กันไว้ได้เนี่ยนะคะ ตั้งแต่ว่าเอ๊ะเป็นการกระทำที่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งสลับผิด Account คือ IG Story เนี่ยหรือว่าการ เล่น IG Instagram เนี่ยคุณผู้ชมมันสามารถมีหลาย Account ได้ เขาใช้แอคหลุม คือไปโพสต์ในแอคหลุม แอคหลุมก็คือแอคส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้เป็นสาธารณะทั่วไป
อืม
นะคะ และหลายคนก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะ Instagram อะไรก็แล้วแต่แอคหลุมหรือแอคส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรจะโพสต์ภาพอนาจารลงในโซเชียลเลย แต่เขาก็ออกมายืนยันบอกว่าไม่ใช่ เป็นเพราะว่าเขาจะปรับแต่งฟิลเตอร์ และมือลั่นดันกดโพสต์
มือไปกดปุ่มส่ง
และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่ว่าไปล่วงละเมิดอะไรเขาเป็นแฟนกันแต่
อืม ครับ
ครับ
เห็นหน้าชัดเจนไงเขาก็เลยออกมา save ผู้หญิง ค่ะ
อืม
มือลั่นนะครับ
อันตราย
มือลั่น กดพลาดไป
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเฟิร์สอนุวัฒน์ แล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับ
สำหรับทุกคน
หลายๆคนเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าแกลเลอรี่เนี่ยในมือถือเราเนี่ยนะทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ภาพส่วนตัว
บางที
ภาพส่วนตัว
มันเป็นภาพส่วนตัว
อืม
ใช่
บางทีเราเผลอเนี่ยนะไปกดหรือว่าบางทีใส่กระเป๋ากางเกงแล้วมันแบบ
มันกดไปโดยอัตโนมัติเหรออ๋อ
มัน ขยับแล้วมันโพสต์อัตโนมัติอย่างเงี้ย
มันไปกดปุ่มส่งเข้าให้
โอ้ตายอันตราย
อะไรทำนองนี้
เออ
โดยที่ไม่ตั้งใจ
ครับ
อาจจะทำให้มีภาพที่ไม่อยากจะให้สังคมเห็นเนี่ยปรากฏได้
ด้วยความเคารพนะ
ครับ
คือถ้าของผมเนี่ย
ทำไมต้องถ่ายอ่ะ
คือถ้าภาพผมเนี่ยกดออกไปไปเผย
<laughs>
ครับ
แพร่ก็ไม่ต้องดู
หมายถึงของพี่แป๊ะเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่น่าดูอะไรเลย
ครับ
และผมก็จะไม่เสียใจอะไรเลยเหมือนกัน
เหรอ
แสดงว่าถ่ายไปเยอะเลยเนี่ยเราอ่ะ
มีป่ะ
<laughs> อันนี้ก็พูดเล่นๆ
อ๋อ
แต่ก็เป็นการต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง
ใช่
ครับ
นะครับ
ค่ะ